อ่าสวัสดีนะครับนักเรียน นี้นะครับก็ ในคลิปนี้ครูก็จะมา พูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะไทยเรานะครับซึ่ง ก็เป็นหน่วยแรกนะที่เราจะเรียนกันนะครับเพราะนั้น เราก็จะมีเนื้อหาที่คล้ายกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับแต่เพียงแค่ว่าในวิชาศิลปะเนี่ยเราจะพูดแค่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับงานศิลปะเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าศึกษาในเรื่องของงานศิลปะเนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของหนึ่งงานจิตรกรรมงานประติมากรรมงานสถาปัตยกรรมนะครับจิตรกรรมก็คือภาพวาดเราก็จะดูว่าเอ๊ะในในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมีมีงานจิตรกรรมอะไรนะครับประติมากรรมก็คืองานที่เป็นงานสามมิติเป็นอาจจะเป็นงานปั้นงานแกะงานหล่อเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นงาน สามมิติแล้วก็สถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้างนะครับอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ มาดูกันว่า ใน part แรกที่ครูจะพูดถึงเนี่ยนะครับจะเป็น ยุคสมัยตั้งแต่สมัยไหนไปจนถึงสมัยไหนนะครับแน่นอนนะครับในการแบ่งนะในการแบ่งประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยนะครับ ก็ มีอารมณ์คล้ายๆกับวิชาประวัติศาสตร์นะมันก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับก็คือช่วงก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็ช่วงประวัติศาสตร์นะครับซึ่งในช่วง ก่อนประวัติศาสตร์กับประวัติศาสตร์เนี่ยนะเขาก็จะมีการแบ่งนะครับโดยใช้เกณฑ์ที่เป็นตัวอักษรนะครับนะอย่างเช่นภาพนี้นะครับที่ครูให้ดูเป็นแผนที่ทำไมครูถึงให้ดูแผนที่เพราะว่า เราจะใช้คำว่าประเทศไทยไม่ได้นะในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะจะพบว่ามนุษย์เนี่ยนะครับมัน ยังอาศัยอยู่ในถ้ำนะแล้วก็ยังมีอารยธรรมที่ยังไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นครูจะใช้คำว่าดินแดนสุวรรณภูมินะครับ ดินแดนสุวรรณภูมิก็คือดินแดนที่เป็นสุวรรณเนี่ยก็แปลว่า เป็นว่าอ่าก็แปลว่าทองเนาะก็เป็นดินแดนที่อ่าอุดมไปด้วยทองคำนั่นเองนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ในยุคแรกเนี่ยนะครับที่ เกิดขึ้นในอาณาจักรสุวรรณภูมิเนี่ยนะหรือว่าดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยนะแน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะเรียน ศิลปะไม่ว่าจะเป็นของสากลหรือว่าของไทยเราเนี่ยนะแน่นอนมันก็ย่อมต้องเริ่มจากยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับนะก็คือเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่รู้จักการบันทึกเรื่องราวต่างๆพูดง่ายๆก็คือยังไม่มีการใช้ตัวอักษรนั่นเองนะครับมนุษย์ก็จะอาศัยตามเพิงผาหินนะครับแล้วก็ หรือว่าถ้าออกมาจากเพิงผาถ้ำก็จะเป็นใกล้แหล่งน้ำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะก็จะมีการทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่ทำจากหินขัด นะครับ อ่ามันก็จะมียุคสำริดเนาะถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีทั้งยุคสำริดยุคเหล็กนะครับแบบนี้เป็นต้นยุคเครื่องปั้นดินเผานะครับเพราะนั้นใน ยุคนี้ก็จะมีการค้นพบนะวัตถุที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นอาวุธเครื่องมือนะครับสำหรับ การ ต่อสู้การล่าสัตว์ต่างๆนะครับนะส่วน งานที่เป็นลักษณะของภาพเขียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพจำหลักเนาะเขาเรียกเรียกว่าภาพจำหลักก็คือหรือว่าภาพรูปแต้มลายแต้มนะครับที่แต้มจากสีของธรรมชาติลงบนผนัง ของถ้ำหรือเพิงผาหินนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีการใช้ตัว อักษรลงในสมุดแล้วก็ยังไม่มีกระดาษนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับทีนี้เรามาดูนะว่าใน สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะก็จะมีแหล่งโบราณคดีต่างๆนะครับที่น่าศึกษานะครับแน่นอนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือบ้านเชียงนะซึ่งบ้านเชียงเนี่ยก็จะถือว่าเป็นงาน ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ คือถ้าไม่รู้จักนี้ก็ถือว่าเชยนะครับนะก็จะตั้งอยู่ที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะครับก็จะมีการค้นพบเกี่ยวกับกำไล นะครับเกี่ยวกับ ภาชนะต่างๆเนาะนะครับซึ่งนะครับในรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักฐานนะครับที่แสดง ถึงความเจริญในยุคนั้นนะครับนั่นหมายความว่ามนุษย์เนี่ยก็จะเริ่มรู้จักการออกแบบแล้วนะครับถ้านักเรียนสังเกตดูตามภาพจะเห็นว่า กำไลต่างๆเนี่ยมีลวดลายมีการใช้ลักษณะกระดุมอะไรต่างๆมาติดนะครับเห็นไหมมันจะมีความเป็นลวดลายอย่างเงี้ยนะครับนะมีการออกแบบนะเพราะนั้นก็ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยน่าจะถือว่ามนุษย์เนี่ยเริ่มเริ่มมีความคิดในเรื่องของการออกแบบพอสมควรนะครับนะโดยเขาก็จะอาจจะยึดในเรื่องของ การใช้สอยนะครับเป็นต้นนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น เครื่องปั้นดินเผานะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเชียงนะครับถ้าเราดูดีๆเราจะเห็นว่า เขาก็จะมีลวดลายนะครับอันนี้เป็นลวดลาย ก้านขดนะครับที่เป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของของภาชนะของบ้านเชียงเลยก็ว่าได้นะครับถ้านักเรียนมีโอกาสนะครับไปเที่ยวบ้านเชียงก็จะเห็นของที่ระลึกแบบนี้เยอะนะครับแล้วก็จะมีทั้งโบราณวัตถุต่างๆที่มีการขุดค้นพบนะครับ อันนี้นะครับก็จะ เป็น ภาชนะนะครับที่มีรูปแบบที่ไม่ได้อยู่ในสมัยบ้านเชียงแล้วแต่จะเป็น แหล่งขุดค้นพบอีกที่หนึ่งนะครับเรียกว่าแหล่งโบราณวัตถุบ้านเก่านะอันนี้จะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เป็นภาชนะที่มีขาสามขานะครับนะแล้วก็ อยู่ในยุคหินนะครับ อันนี้นักเรียนลองไปศึกษาดูนะคือในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่บ้านเชียงมันยังมีแหล่งโบราณคดีต่างๆนะครับที่เยอะแยะมากมายครูก็ลองยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำพระนะครับที่อยู่ในยุคหินกลางนะ ก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันนะครับ ก็มีการค้นพบขวานหินนะครับ แล้วก็มีการ กระเทาะ นะมีมีการกระเทาะ เศษหินอะไรต่างๆเนี่ยนะมาทำเป็นขวานนะครับนะ นั่นหมายความว่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์มนุษย์เนี่ยเริ่มรู้จัก การ เขาเรียกอะไรการผลิตเครื่องมือแล้วนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ หลังจากยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับก็จะเป็นยุคประวัติศาสตร์ ซึ่งนะครับในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นสมัยที่ครูจะเน้นเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าในยุคนี้นะครับก็จะเป็นยุคที่มีการบันทึกนะที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนนะครับนะครูจะใช้คำว่าศิลปะก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะคำว่าพุทธศตวรรษก็หมายความว่าก่อนที่ จะเกิด พุทธศตวรรษนั่นเองนะครับก็คือ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่สมัยทวารวดีศรีวิชัยลพบุรีแล้วก็ล้านนานะครับนะซึ่งเป็นยุคสมัยที่ยังถือว่าตอนนั้นยังไม่มีอาณาจักรไทยนะครับก็ยัง เป็น อาณาจักรต่างๆที่แยกกันอยู่นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูอาณาจักรแรกนะครับอาณาจักรสมัยทวารวดีนะครับถ้า ในวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะพูดถึง ภาพรวมเนาะแต่ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของศิลปะสมัยทวารวดีนะครับก็ทวารวดีเนี่ยนะครับก็จะมีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ จังหวัดราชบุรีอำเภออู่ทองนะครับแล้วก็กินพื้นที่ไปจนถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแถบจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดปราจีนนะครับแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือก็คือจังหวัดลำพูนนะครับ ศิลปะทวารวดีเนี่ยนะครับจะเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะครับในสมัยคุปตะและหลังคุปตะนะครับ ในส่วนของจิตรกรรมเนี่ยนะครับก็ไม่ปรากฏหลักฐานนะในด้านของจิตรกรรมเนื่องจากว่ามีความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็ชำรุดเสียหายไปหมดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูงานประติมากรรมนะครับในงานประติมากรรมเนี่ยนะครับเนื่องจากที่ครูพูดในข้างต้นแล้วว่าเป็น ศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจาก อินเดียในสมัยคุปตะและหลังคุปตะนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูภาพสองภาพนี้นะครับสองภาพนี้ไม่ใช่งาน ที่อยู่ในไทยเรานะแต่เป็น รูปแบบของพระพุทธรูปที่อยู่ ในอินเดียนะครับซึ่งรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นพุทธรูปแบบคุปตะและหลังคุปตะนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ที่คิ้วนักเรียนจะสังเกตว่าคิ้วเนี่ย จะโก่งนะครับคิ้วจะโก่งแล้วก็ ผมมวยผมจะหนานะครับแล้วก็ แบบภาพที่สองเนี่ยก็จะเป็นอมราวดีของอินเดียนะครับอมราวดีเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับกรีกนะครับเหมือนกับกรีกเหมือนกับ ก็เรียกอะไรจะเน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อเน้นในเรื่องของความใกล้เคียงนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอิทธิพลนะครับของงานประติมากรรมในสมัยทวารวดีที่ได้รับมานะครับซึ่งนะครับในยุคแรกเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบอินเดียเลยนะครับแบบคุปตะและหลังคุปตะนะครับแล้วก็มีอิทธิพลของอมราวดีด้วยอย่างเงี้ยนะครับ นะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะให้นักเรียนดูว่า พระพุทธรูปนะครับในสมัย ทวารวดีเนี่ยนะครับก็จะ แสดงให้เห็นถึงคิ้วนะครับคิ้ว ว่าในลักษณะของคิ้วของของพระพุทธรูปในยุคนี้ก็จะมี ความโก่งนะครับนะถ้านักเรียนสังเกตดูดีนักเรียนจะเห็นภาพที่ครูถอดลายเส้นออกมาจะเห็น ว่ามีคิ้วที่มันโก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอนะครับงานศิลปะ อันนี้ถือว่าเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะ พุทธรูปนะครับเป็นงานประติมากรรมนะครับถ้าเราเจอลักษณะคิ้วแบบนี้นะครับก็คือพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียในสมัยคุปตะและหลังคุปตะซึ่งก็คือสมัยทวารวดีนั่นเองนะครับ นะ ในยุคที่สองก็จะ ยังคงคล้ายกันกับยุคแรกเนาะพุทธรูปในสมัยทวารวดียุคที่สองเนี่ยนะครับแต่ก็จะมีการผสมผสานมากขึ้นนะระหว่าง อมราวดีกับ คุปตะและหลังคุปตะนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่ต่างออกมาก็คือหน้าผากนะครับก็จะมีความแคบเข้ามานะครับแต่คิ้วลักษณะของคิ้วนะครูอยากให้นักเรียนลอง เอ่อสังเกตคิ้วเลยนะครับถ้าเจอคิ้วแบบนี้นี่คือพระพุทธรูปในสมัยทวารวดีนะครับแล้วก็จะมีมวยผมนะครับที่ โตนะครับที่ใหญ่นะครับ ในยุคที่สามนะก็จะเริ่มมีอิทธิพลของขอมเข้ามาปะปนนะถ้า ลักษณะของศิลปะขอมเข้ามาปะปนในทวารวดีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของใบหน้านะครับเพราะว่า โดยโครงสร้างนะหน้าตาของ ขอมเนี่ยหรือว่าเขมรเนี่ยนะครับเขาจะมีหน้าเป็นเหลี่ยมเพราะฉะนั้นพุทธรูป ของทวารวดีเนี่ยนะครับใน ในช่วงที่สามเนี่ยในยุคที่สามเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะหน้าเหลี่ยมนะแต่ลักษณะภายนอกนะแล้วก็การวางท่าทางอะไรต่างๆยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่า หน้าเนี่ยก็จะเหลี่ยมขึ้นแล้วก็จะมีคิ้วที่โก่งเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะครับนะ อ่ะสถาปัตยกรรมนะครับเรามาดูงานสถาปัตยกรรมกันบ้างในสมัยทวารวดีนะครับก็ยกตัวอย่างวัดพระเมรุและเจดีย์จุลประโทนนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะส่วนใหญ่ศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมถ้าใครไปเที่ยวนครปฐมหรือองค์ปฐมเจดีย์เนี่ยนักเรียนก็จะเจอนะครับกับสิ่งก่อสร้างหรือว่าสิ่งซากปรักหักพังที่เป็นงานศิลปะสมัยทวารวดีนะครับนะ อ่า นี่คือองค์ปฐมเจดีย์เนาะที่ครูพูดข้างต้นแล้วว่าก็จะมีลักษณะ อ่า เป็นระฆังนะครับ คว่ำมียอดแหลมอยู่ด้านบนนะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า สถูปหรือว่าเจดีย์ นะ ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ไม่ใช่สถูปขออภัย ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ที่เป็นลักษณะของ อ่า ศิลปะสมัยทวารวดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะสมัยทวารวดีเนี่ยนะครับ ก็จะมีการ อ่า ค้นพบไม่ได้อยู่เพียงแค่ นครปฐมเท่านั้นนะครับ ก็จะยังมีการค้นพบอยู่ที่ปราจีนบุรีนะ อย่างที่ครูพูดข้างต้นแล้วนะครับ ปราจีนเนี่ยถ้าใครไปเที่ยวก็จะอยู่แถวเมืองอำเภอศรีมโหสถนะครับ จะมี โบราณวัตถุมีสิ่งก่อสร้างต่างๆมากมายนะ ลองลองศึกษาดูนะครับ อ่ะทีนี้ศิลปะทวารวดีในภาคอีสานนะ ภาคอีสานเราค้นพบอะไรนะ ในภาคอีสานเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการค้นพบใบเสมานะครับ อ่า ใบเสมาเนี่ยก็คือหินเนาะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือหินนี่แหละนะครับ ที่เป็นแผ่น แล้วก็มีการนำเอามาแกะสลักเป็นรูปพุทธประวัตินะครับ ซึ่ง ประโยชน์ของใบเสมาเนี่ยก็คือการเอามาเป็นอาณาเขตนะครับของวัดนะครับ เขาจะนิยมมาทำเป็นอาณาเขตของโบราณสถาน เขาเรียกอะไรอะ เทสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ หรือว่าวัดอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะเอา ใบเสมามาวางไว้นะครับ เหมือนรูป ขวามือสุดของครูนะครับ อ่า หลังจาก สมัยทวารวดีนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ศิลปะสมัยศรีวิชัย ในสมัยศรีวิชัยเนี่ยนะครับ จะเป็นศิลปกรรมที่ได้ รับอิทธิพลมาจากหมู่เกาะชวานะครับ แถบอินโดนีเซียเนาะ ก็จะเข้ามามีอิทธิพลอยู่แถวๆจังหวัดสุราษฎร์ธานีของไทยนะครับ เพราะนั้นงานศิลปะสมัยศรีวิชัยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปรากฏอยู่แถบจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็มีการค้นพบงานประติมากรรมนะครับ ก็คือพระอวโรกิเตศวรนะครับ ซึ่ง นักเรียนทราบไหมว่าพระอวโรกิเตศวรเนี่ยคือใครนะครับ พระอวโรกิเตศวรเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับ อันนี้ ภาพแรกนะครับ ก็คือพระอวโลกิเตศวรในลักษณะ ประทับยืนนะครับ ซึ่งเป็น องค์ที่เก่าที่สุดนะครับ ใน สมัยศรีวิชัยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นพระอวโลกิเตศวรนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ถ้าใครเข้ามาในห้องศิลปะหรือว่าไป หุ่นปูนต่างๆเนี่ย เราจะเห็นเยอะมากเลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ งานประติมากรรมนะครับกับงานสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับ ก็จะ มีลักษณะคล้ายๆกับเจดีย์หมู่เกาะชวานะครับอันนี้ขออภัยเนาะสไลด์ครูผิดนะ <laughs> ครับอันนี้ไม่ใช่งานประติมากรรมนะเป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับ เพราะนั้นก็จะมีตัวอย่างเช่นพระบรมธาตุไชยานะครับภาพทางด้านซ้ายมือถ้านักเรียนดูดีๆจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับ เจดีย์ในหมู่เกาะชวาส่วนทางขวามือนี่ไม่ใช่นะเป็น ภาพที่ครูเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเออมันมีความเหมือนกันยังไงนักเรียนลองสังเกตนะในภาพของพระบรมธาตุไชยาตรง ตรงชั้นที่เป็นซ้อนๆกันนะครับจะเห็นว่ามีลักษณะซ้อนๆกันเหมือนกันนะครับในฝั่ง ขวามือนะครับ ต่อไปนะครับถัดจากสมัยศรีวิชัยก็จะเป็นสมัยลพบุรีนะครับในลพบุรีเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายลพบุรีเนี่ยจะ จำง่ายที่สุดเลยก็คือเป็นศิลปะที่สร้างขึ้นโดย ได้รับอิทธิพล จากศิลปะขอมนะครับขอมคืออะไร ขอมก็คือกัมพูชานั่นเองนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะถ้าเราไปกัมพูชาเราจะนึกถึงอะไรครับ แน่นอนเราก็จะนึกถึง ปราสาทนครวัดนครธมนะครับที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าชัยวรมันนะครับ นะซึ่งตรงนี้แหละนะครับก็จะมีการเดินทางเข้ามาเนาะมีการพออิทธิพลเหล่านั้นเขาจะมีการเดินทางไปยังเมืองต่างๆไปยังอาณาจักรต่างๆระหว่างทางเขาก็จะมีการก่อสร้างโบราณสถานต่างๆขึ้นมานะครับเพราะนั้นลักษณะ ของลพบุรีเนี่ยจึงมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะก็จะเป็นลักษณะของปราสาทหินต่างๆนะเพราะนั้นปราสาทหินต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพิมายพระปรางสามยอดปราสาทหินพนมรุ้งอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นงานศิลปะ ที่เป็นงานที่ได้รับอิทธิพลมาจาก กัมพูชาหรือว่าขอมนั่นเองนะครับหรือ อโรคยาสารอโรคยาสารก็คือ สถานที่ในการ ทำยานะถ้าพูดบ้านเราก็คือภาษาทำสถานที่ที่ใช้ในการทำยานั่นเองในการรักษาอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือเป็น อิทธิพลของศิลปะขอมนะครับเราเรียกซึ่งในไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าศิลปะสมัยลพบุรีนะครับนะ ลักษณะงานประติมากรรมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบหน้าเป็นเหลี่ยมนะครับ สิ่งที่เห็นไหมครับถ้าเราดูดีเราจะพบว่าสิ่งที่เหมือนกันนะครับ ระหว่างพระพุทธรูปในสมัยทวารวดีกับ ลพบุรีเนี่ยก็คือจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมแต่จะเหมือนกันแค่ในยุคที่สามเท่านั้นนะนะครับแต่ทรงผมเป็นไง นะมวยผมมวยผมจะไม่ค่อยมีนะครับ ด้านหลังนะครับสังเกตนิดนึงนะครับในส่วนของพญานาคนะก็จะเป็นงูเหมือนงูเห่าแผ่ซึ่งรายละเอียดก็จะน้อยนะครับไม่ค่อยมีรายละเอียดมากอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ ศิลปะลพบุรีนะครับแล้วก็ พระพุทธรูปแบบทรงเครื่องเนาะด้านขวามือนะครับก็จะเป็นรูปปั้น ที่ มีความยังคงความเป็นเอกลักษณ์ก็คือมีหน้าเป็นเหลี่ยมนะครับเห็นไหมแล้วก็มีเครื่องทรงสวมหมวกต่างๆนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ภาพพญานาคนะครับที่ ที่เป็น งานศิลปะสมัยลพบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับเห็นไหมก็จะมีการ วางแปลนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีองค์ประธานก็คือ ตัวปราสาทนั่นเองนะครับ ต่อไปศิลปะสุดท้ายนะครับก็คือศิลปะล้านนานะครับล้านนาเนี่ยจะเป็นศิลปะที่ อยู่แถบภาคเหนือนะครับเดิมชื่อว่าเชียงแสนหรือเรียกว่าศิลปะโยนกเชียงแสนก็ได้นะครับนะศูนย์กลางก็จะอยู่แถบ เชียงใหม่นะครับเพราะนั้นในล้านนาเนี่ยถ้าพูดถึงศิลปะล้านนาก็คือศิลปะที่อยู่แถบภาคเหนือนั่นเองนะครับ นะอ่ะทีนี้เรามาดูงานจิตรกรรมนะอันนี้เป็นภาพนะครับที่มีชื่อเสียงในจังหวัดน่านนะครับชื่อภาพก็คือปู่ม่านย่าม่านเนาะหรือว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลกนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นทริคเล็กๆนะครับ ก็เป็นผลงานที่ ถ้าใครไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องไปถ่ายรูปนะครับเพราะนั้น อันนี้ก็เป็นงานจิตรกรรมที่แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของ ศิลปะล้านนานะครับก็จะมีการจริงๆเหมือนลายไทยเนาะเหมือนจิตรกรรมไทยนะแต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะพบว่าเขาจะนิยม เขียนตัวละครหรือว่าตัวพระนางหรือตัวคนเนี่ยนะครับไม่ไม่ให้ให้เป็น ลักษณะเหมือนชาวเหนือมีเครื่องแต่งกายแบบชาวเหนือเป็นหญิงเหนือมีผ้าโพกผมมีผ้าโพกผมนะครับมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรเหล่านี้มีการสัก อะไรอะสักยันต์สักลายอะไรเงี้ยก็จะเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเหนือเรานะครับ อันนี้ ก็จะเป็นงานประติมากรรมนะครับ งานประติมากรรมของ ล้านนานะก็หนีไม่พ้นงาน หนีไม่พ้นพระพุทธรูปนะครับนะพระพุทธรูปในสมัยล้านนาเนี่ยก็จะมีลักษณะ ขัดสมาธิเพชรนะครับขัดสมาธิเพชรคืออะไรก็คือการเอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายนะครับปกติเวลาเรานั่งเนี่ยเราจะเอาซ้ายทับขวาเนาะ นะครับแต่ว่าในสมัยล้านนาหรือแบบเชียงแสนเนี่ยก็จะมีการเอา เท้าขวาทับเท้าซ้ายนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะอวบอูมนะครับพระพักตร์อวบอูมอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของล้านนาเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า ก็ สำหรับ part แรกนะครับเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนรอติดตาม part สองนะครับซึ่งก็จะเป็นงานอ่าจะเป็นยุคสมัยเขาเรียกว่ายุคสมัยที่เริ่มอาณาจักรไทยเนี่ยเริ่มมีราชธานีแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็ พูดเพียงแค่สี่สมัยนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวนักเรียนรอติดตามงานนะครับว่าจะมีงานอะไรให้นักเรียนได้ทำนะครับก็ขอให้ เรียนออนไลน์อย่างมีความสุขครับ